เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fake Shot นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นแนวทางการเล่นแผนคันโต้แผนนี้กันเลยนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดแผนก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูสำหรับแผนนี้เนี่ยจะเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เลยนะครับ ก็มาดู Offensive Tactic กันก่อนเลย สไตล์การโจมตีเป็นต่อบอลการสร้างเกมบุกจะต่อบอลสั้นขึ้นไปนะ พื้นที่การโจมตีเนี่ยจะเน้นโจมตีด้านข้าง แต่เวลาเล่นจริงๆ ผมก็โจมตีแต่ตรงกลางนะ การวิ่งของนักเตะเนี่ยจะวิ่งเป็นแบบอิสระเลย สไตล์การป้องกันเนี่ยจะแบบ pressing นะ ก็จะหลุดตำแหน่งง่ายหน่อยกว่าไอ้แท็กติก defensive การคุมรักษาพื้นที่เกมรับนะครับ จะบีบคู่แข่งออกทางด้านข้าง การเข้าบอลนี่แบบถึงลูกถึงคนนะ ก็จะฟาวบ่อยๆหน่อย ถ้าใช้แท็กติกนี้นะ เรามาดูแท็กติก defensive tactic กันเลยดีกว่า สไตล์เกมรับนี่จะเปลี่ยนจาก offensive อันนี้จะเป็นแบบสวนกลับ counter attack นะครับ การสร้างเกมบุกจะเปลี่ยนเป็นวางบอลยาวต่อบอลยาวเลย พื้นที่การโจมตีจะเป็นแบบเดิมนะโจมตีด้านข้าง วิ่งอิสระแบบเดิม สไตล์เกมบุกเนี่ยจะเปลี่ยนจาก offensive ไปอีกนะครับ จะเป็นคุมโซนละ อันนี้แบบมันจะรักษาระยะห่างไม่ให้เข้าบอลพรวดพลาดอะไรนี้ การคุมรักษาพื้นที่นี่จะแบบ เออ ป้องกันได้ทั้งสองแบบเลยนะ ทั้งแบบตรงกลางแล้วก็เจาะทางด้านข้าง การเข้าบอลก็แบบถึงลูกถึงคนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะฟาวบ่อยหน่อย ถ้าใช้แผนคันตัวนี้นะครับ ก็ไปดูสไตล์นักเตะกันต่อเลยดีกว่าว่าผมใช้อะไรกันบ้าง เรามาเริ่มที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นปีเตอร์เช็คนะ ผู้รักษาประตูนี่มันจะมีแบบสองสไตล์นะปีเตอร์เช็คนี่มันจะเป็นเอยสไตล์แบบ defensive goalkeeper มันจะรอแบบดักบอลอยู่ที่ประตู มันไม่เหมือนพวกนอยเออร์ที่จะเป็น offensive goalkeeper นะ มันจะวิ่งออกไปตัดบอลเลย กองหลังนี่ผมจะใช้เป็นรูเบนิอาร์ตคู่กับราฟาเอลวารานนะครับสองตัวเนี้ยสไตล์มันจะต่างกันครับ วารานมันจะเป็นสไตล์ build up มันจะเป็นแบบตัวซ้อน ส่วนดีอาร์ตเนี่ยจะเป็นสไตล์ destroyer จะเป็นตัวชนนะครับ ก็จะวิ่งไปชนก่อนแล้วให้วารานเข้าไปซ้อน ถ้าใช้ build up แบบ สองตัวเนี่ยมันจะเหมือนมันหลุดง่ายไปหน่อยนะส่วนแบ็กสองข้างนี่ผมจะใช้เป็น offensive ทั้งสองแบบเลยนะครับ ทั้งสองคนเลยไม่ใช่ทั้งสองแบบเลย จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ offensive fullback เวลาเติมเนี่ยมันจะเติมขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะ ส่วนฝั่งซ้ายนี่จะเป็นอัลฟองโซเดวีนะ ก็เป็น offensive fullback เหมือนกันก็เติมเกมไป ไม่เหมือนพวกปาวาพวกอะไรแบบเนี้ยที่จะเป็นแบบ defensive fullback มันจะไม่เติมนะครับ เวลาเกมรุกเนี่ย มันจะแบบ มีมิติน้อยลงมาหน่อย ไม่เหมือน Offensive Fullback มันจะมีมิติการบุกมากขึ้น เติมไปเปิดโมงได้อะไรได้ แต่เกมรับก็จะสู้แบบพวก Defensive Fullback ไม่ได้นะครับ เรามาดูที่แผงกองกลาง สี่ คนของผมกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็น ดี เอ็ม เอฟ สาม ตัวเลย มาดูคนแรกกันก่อนเลย เป็นพาติวิเอล่านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้มันจะแบบชนได้ดีเลย เติมเกมรุกก็ได้ ชนก็ได้ เกมรับก็ได้ โอเคเลยครับตัวนี้ สไตล์การเล่นมันจะเป็นแบบ Destroyer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ วิ่งชนเขา ส่วนอีกสองคนนี่ผมจะใช้เป็นคามาวิงก้าคู่กับแฟรงค์ไลการ์ด สองตัวนี้มันจะไม่ค่อยเติมเกมเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่เน้นเกมรับนี่ก็ใช้ได้ครับ สไตล์การเล่นมันจะเป็นแบบ แอคเคอร์แมนนะครับ มันจะแบบไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ สำหรับเกมรับนี่ได้อยู่ แต่ถ้าคนเล่นเกมรุกนี่ผมไม่แนะนำนะ ตั้งแท็กติกเป็น defensive นี่ก็ต้องสองคนนี้แหละครับ ส่วนตัวเปลี่ยนนี่ผมจะใช้เป็นชาบีอลอนโซนะครับ มันจะเป็นสไตล์ Orchestrator จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกม เติมเกมบุกได้ดีนะครับ แต่เกมรับก็ตามสภาพครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลางรุกนี่เป็นลีโอเนลเมสซี่นะครับ เติมตัวนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ตัวเติมนะครับ เล่นดีอยู่แล้ว อีกคนก็เป็นโรนัลดินโญ่ก็เติมเกมดีเหมือนกัน สร้างสรรค์เกมได้ดีเหมือนกัน ส่วนกองหน้านี่แล้วแต่เลือกใช้เลยนะครับ เป็น goal poacher ซะส่วนใหญ่นะ goal poacher ก็จะมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ฟอนโรตอเรส ลูมิดิเก้ ส่วนฟานเวเทนนี่มันจะเป็นสไตล์ เอ่อ Fox in the box หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ นี่ไงครับ Fox in the box ก็มันจะเติมบางจังหวะนะครับ ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ มันจะรอบอลหยุดแถวกลางๆ ถ้ามันเติมนี่ก็โอเคเลยนะครับ เติมดีมากตัวนี้ ผมไปใช้คู่กับคีเลนเอ็มบัปเป้ ไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับ เทียบเท่าไอคอนเลยตัวนี้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์อีกตัวโคตรโกงนะครับ สำหรับแผนนี้ผมก็แนะนำได้เท่านี้จริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่แท็กติกการเล่นของเราว่าเราจะเล่นแบบไหน ต่อบอลแบบไหน สไตล์ไหนก็อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เป็นบุญตาสักหนึ่งแมตช์นะครับ ก็กดมาแล้วจังหวะนี้ลุ่มหลุดมา เฮ้ย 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 ใส่ นี่เลย เจอปีเตอร์เช็คตัดออกไป เอ็มบัปเป้จะได้สวน มา เอ็มบัปเป้ กระชากต้องเอามอไซค์ตามแล้วจังหวะนี้ไลกาดเบียดเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อย โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ easy easy นะ เอ็มบัปเป้ก็โดนไลกาดเบียดไม่เข้าครับ ความโกงของมัน ผมบอกแล้ว ไอคอน ปะอย่างกับไอคอนอ่ะ อืม ลุม อาโนโหอาโนนี่ชอบเสียเกมรับนะจริงๆดีนะอีพีเช็คยังช่วยชีวิตไปได้อีก พีเช็คนี่ก็โคตรเหนียวเลยนะครับ บางเกมที่เซฟแบบหนักๆนี่ก็เซฟใหญ่ นี่ครับเซฟอีกแก มาต่อกันในเกมครึ่งหลังกันเลยนะครับผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะจะให้ดูแบบไฮไลท์ไปเลยดีกว่า ซี่ เฮ้ย บาเทน คาร์ลอส เมซี่ยิงโอ้โหเกือบ แล้วบอลโยนมาครับ ผมนี่จะตายแพ้บอลโยนเลยจริงๆ พีเช็ค ให้มาที่อาโน วิระ ขึ้นไปที่ไลกาดเนี่ยครับไลกาดมันจะไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะเป็นวีร่านะที่เติมมากกว่า ชาบีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเติมอยู่ละ เติมเกมบุกเหรอเปล่าครับ เติมอะไรดีเฮ้ยแต่ก็เล่นอะไรแล้วตอริสยิงเรียบร้อยแบบนี้ก็ดูภาพช้าอีกครั้ง ตอริส เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ easy ครับ เจอกับแรงน้อยด้วยนะครับเล่นง่ายหน่อยเกมนี้ อาโน นี่ครับวันทู เนี่ยเราจะได้ประตูจากลูกสวนกลับเป็นส่วนมากนะครับตอริสหลุดเข้าไปก็ไม่น่าพลาดหรอกครับเรียบร้อยเป็นไงครับสามประตูต่อศูนย์ครับ easy easy เหมือนแผนหลังเขานี่ดันสูงมากเลยนะครับเข้าทางเราครับเราเล่นแผนสวนกลับอยู่ละ ก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ก็อยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็ลองเม้นต์มาได้เลยนะครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ